ในการตอนเช้าๆครับบรรยากาศฝนตกตก ตกเบิดคืนครับมันตกแต่ตอนเช้าเอง ตกมาทั้งคืนแล้ว บรรยากาศตอนเช้าครัวยายตุ่มครับ กล้วยพร้อม พ่อกล้วยมาแต่หน้าแล้ว อันนี้ตุ่มใช่ยังแม่
แกงปลาใส่บักฟัก
แกงปลาดุกใส่บักฟักครับ ต้นบักฟักเหรอครับ ปลาดุก พริกใส่ครับ พริกกับเกลือตำ อันนี้หนึ่งกบครับ หนึ่งกบ ใส่เห็ดโอ้ยแซ่บมากครับ
ลูกเด้อ
สุกแล้วบอก แล้วก็ปรุงครับ
ปรุงมา
เดี๋ยวเดี๋ยวปรุง
ข้าง
แกงใส่ไหม ว้าวร้อนครับ มีครบเสร็จเรียบร้อย นะครับ ในเรื่องความเป็นน่ากินของมัน
น้ำหน่อยต้องแก๊สนะ
ครับหนึ่งหนึ่งกบใส่เห็ด หอนเลยครับ
ก้อนเที่ยว
กบสามโต เห็ดนางฟ้า เดี๋ยวเฉยแม่ตำเจียวพริกกีครับ ตอนนี้แม่กำลังสิ แกงปลาใส่บักโคน ฟัก นะครับเดี๋ยวแม่ตำแจ่วพริก แจ่วพริกหยวกครับเราใส่พริกนี่ได้หลาย ที่หอมก็พริกหยวก
นี่หยวกเลย เอาพอก็วางในมือ
เอาแต่นี่ละแม่ตำแต่แจ่ว
มันบ่เผ็ดมันบ่เผ็ดเลย
บ่เผ็ดเท่ากับพริกอันแกม
เลือกที่นิดนึง แต่ว่ามัน
แม่นเผ็ดอยู่ดอกแม่เอาได้หลายคุยเอา แมงดาพร้อมครับ ครับแมงดา แมงดาหกตัว เฮ็ดเป็นแจ่วแมงดาครับแต่ว่าเผาพริกเป็นนี่ก่อน ปิ้งใส่หีบเลยพ่อแม่
อืม
เร็ว ไปล่ะ
แม่นหีบออกมาล้าง
ใส่กระเทียมน้ำหัวหนึ่ง น้ำแซ่บมากเลย เผาใส่กระเทียมน้ำครับ ต้องแซ่บ หอมแดงเบิดแล้วว่าหนัง
บดว่าเราต้องไปก่อหอยไปอย่างนี้นอน หลอกหอก
งอกไปเอา เผาหอมแดงน้ำ เทียมหอมแดงน้ำครับแซ่บมากเลยแจ่ว แจ่วคุย ไม่เห็นแม่เสียบพริกก่อน เดี๋ยวเราเบิ่งตอนย่างครับเสียบก่อน นะครับ แม่เดี๋ยวแต่ตัวน้อยๆจังซี่ครับมันมันสิหอม
มันสิขิว
เออ
เอาตัวไข่ตัวนึงให้มันมัน
นี่ตัวมันสิขิวแม่ว่าขิวหลายแต่เอาตัวน้อยๆมันเป็นตัวเถิก แล้วก็เอาตัวไข่ตัวหนึ่งครับเพิ่มเนื้อให้มันมันมัน ที่เรียกเฮ็ดแจ่วแมงดาครับ ตอนนี้ก็ ย่างพริกกับ หอมแดงครับ เผาต้องเอาลงคือดินตัวอันเขาย่าง เผาไฟมันถึงมีกลิ่นหอม เทียมใส่สำนีก็พอครับเดี๋ยวแมงดาสิบ่หอม เราเป็นแกแมงดากับนึ่งกบ
ให้ปูเวียนตัวนึง
ได้ย่างแล้ว
เอาไว้กับไป
ให้เฮ็ดเป็นคลิปเดียวเลยนั่นนะ นะครับแม่ได้อีปูใหญ่มากไปจะตำใส่บักขามหน่อย
ปูปูเอ็น
ปูเอ็น ปูภูเขาเหรอครับ ปูขน ตำใส่บักขามหน่อยแซ่บๆ ไหมแล้วไหมแล้ว หยุด อยู่แมงดานะครับ แจ่วกับนึ่งกบ น้องแสบแน่นอนครับ อุ้ยไหมแล้ว ไหมแล้วครับแมงดา
ทำไมร้ายต้องด่าเมื่อกี้แล้ว เวลามันจะบ่หอม
ครับจี้ใหม่หลายสิบ่หอมแม่ว่าแมงดาครับ โอ้ใหม่ดากเล็กน้อย อีกน้อยตัวนี้
พอแล้ว
ไม่มากเดี๋ยวมันจะไม่หอม สามตัว
โอ้ยลูกมันฮ้อนบ่ลูกล่ะ
อีกก็พอแล้วครับ
มันยังร้อน
พวกนี้ต้องเผาให้มันข้างในมันเปื่อยๆยังแซ่บ เทียม ปั้นอยู่ไหนเขาปั้นเป็นหลบฝนอยู่ไหนเนาะปั้น ครับเราเบิ่งตอนตำ เขาออกมันทั้งหอม แกงต่อเลยครับ
โอ้ยมีจากไฟแน่อันก็ได้
ไก่อยู่
มันก็ฮ้อนเขาไฟ
แกงปลาดุกใส่ฟักครับ หอมปลาแม่พี่เจ้า เอาสิแม่ ต้องบ่ได้ ตั้งแต่เฮ็ดอันอื่นซอยตั้งกล้องไว้แฟนคลับยังว่าอยู่ ให้ตำพริก หั่นปลาแล้วก็หั่นบักฟักลงไปเอาน้ำปลาแดกใส่ครับมีปลาแดกตอนพร้อม ตำพริกเกลือชูรสน้ำปลาครับตอน มีตะไคร้นำ
ปิ้งปลาแดกตอน
ปิ้งปลาแดกตอนก็ลืมตำแจ่วหั่นแหล้ว หลายอย่างแล้ว
ปิ้งปลาแดกตอน
มื้อหน้ามื้อหน้า ปิ้งกับตำแต่บักขามสุดยอดโลดโอ้ตำขามเอาสีกปลาแดกเอา จั่งคักแม่ แม่มือเด็ก เอากระเทียมลงครับเอาพริกลงซอย พริกอันนี้มันเผ็ดอยู่บ่แม่นี่
เผ็ดเผ็ดค่อยๆโอ้ยมันเผ็ดพอดีแล้วเจ้าของคุยคำใหญ่
บ่ บ่เผ็ดปานใดเดะนี่เราคือบ่จี่พริกอันนั้นใส่จักหน่อย บ่
คุยกันแล้ว
หอมแดงเผาลงนำครับหอมมาที่นี้ ข้อยเอาผักอีตู่มาให้แล้ว แมงดาลง หอมบ่แม่
หอมเลย
หอมอยู่แม่ว่า โอ้หอมหอมผิดเลย หอมหอมหอม นะครับแจ่วแมงดา หอมหอมกระเทียมหอมหอมแดงโอ้สุดยอด แจ่วพริกจีผสมแจ่วแมงดา
ผมไข่ถือว่าหอมด้วย
ครับไข่แมงดา
มันสิมันจะความ มันความนัวสวย
แต่ทีนี้แมงดาไข่ใส่น้ำ รสเลยแม่ ครับเอาแมงดา ตำกินกับป่นกบ เนี่ยมันเค็มเด้อ ใส่ปลาแดกหรือวะ
ยัง ยังไม่ได้ใส่เอาเอากะปิไว้แม่นะ ใส่กระเทียมนิดหน่อยจ้ะ
เอาอันนี้หน่อย
ปากกระดีตัวนี้เป็น จะไปก้มน้ำมันมันเค็ม
โอ้ย
ปากกระดี
ไว้เด้อ เอาแล้วสิบ่หอมแมงดา กับไหปลาแดก
ปากกระดีอยากกิน
ยังได้จำคุย ทำเลย เขาเป็นแจ่วอย่างนี้นะ
แก้วบักพริกกี้บักพริกเนาะ แก้วบักพริกแก้วบักพริกแมงดา กี้ มันหอมอยู่
หัวมันได้นี่ใช่อยู่บ่
บ่
หัวแมงดาครับฟงออกแล้วก็ใส่แล้ว ฝนตกครับเบิดหน้าฝนกันมาต้องเฮ็ดหลังคาเก็บเงินเฮ็ดหลังคาเฮ็ด เฮ็ดครัวใหม่แม่ มันบ่ได้ตากฝน ครับบ่ต้องใส่หยังหลาย ถ้าเราจี่พวกนี้เสร็จแล้วเราก็ ใส่น้ำปลาชูรสปลาแดกแค่นี้ครับ ใส่ทีอย่างน้อยหน่อยครับอย่าเพิ่งใส่เทียหลายเดี๋ยวมันสิเค็ม เค็มแล้วมันแก้บ่ได้ครับ มันสิเสียรสชาติของความหอมของพริก กระเทียมหอมแดงไปเลยหอมแมงดาพร้อม ถ้าเค็มหลาย ได้ไหม
แมงดาก็บ่หอมปานใดวะหอมตัวเดียวเนาะ
แมงดามีตัวหอมตัวหนึ่งครับ ตรงนั้นเป็นตัวมีไข่ เรียบร้อย ครับสูตรแกงปลาไอ้ตึงนี่สิบ่เป็นห่วงว่ามันสิคาวครับบ่มีคาวครับแซ่บเสยน้ำมันเดือดก็ใส่ไปจั่งซี้เลยสูตรของยายตึง
ลูกยังวันเข้มฮะ
เค็มแม่เค็ม
ไม่จาง
เบิ่งกันผู้ใดหยอกกันอยู่พู้นผู้ใดหยอกกันอยู่พู้นอ๋อพี่พ่อพี่ลากมาไปตาเอ๋เฮ้ย
อืม
ไอ้ขี้กลัวปั้นนี่ฝนมันตกเว้ยฟ้ากับว่าห้องนี่ขี้กลัวอยู่อืมนอนอีกแล้วอีกแล้วนอนทั้งวันนี่มันนี้อากาศมันดีเว้ยเออ
เย็นแล้ว
ไอ้ปั้นนักเลงกัดเมี่ยวเมี่ยวนี่นักเลงกัดกับเมี่ยวเมี่ยวนี่เมี่ยวเมี่ยวมาบ่พูนเอาขึ้นคอกับบ่ขึ้นเมี่ยวเมี่ยวมันน่ารักกระดอไปไล่มันยังไงอยู่นี่เมี่ยวเมี่ยวครับบรรยากาศฝนตกเบิดคืนเบิดมือครับมื้อนี้ข้าวงามพร้อมหยังแล้วบัดทีนี้สุกเรียบร้อยถ้าแต่บักฟักมันเปื่อยบ่แม่
อืม
ถ้าแต่ฟักเปื่อยครับ
แมวไม่ยังลูกหลามีเสียงความเบาเรียนผมลูกว่า
มันสกปรกนะเมี่ยวเมี่ยวน่ารักกระต่ายออกมาไล่มันทำไมอ่ะนักเลงกระตอกปั้นเขาไปเลยนะเออสุดท้ายใส่ผักอีตูลงไปแกงแบบลาวๆครับบ่ได้แกงใส่กะทิใส่กะทิเขาเอิ้นแกงเผ็ดบ่แม่ใส่กะทิก็ได้ครับใส่ฟักลงไปแล้วก็กะทิวุ้นเส้นแซ่บเติมน้ำอีกบ่ไม่ล้างเขาห่มครับทางหุ่นฝนตกปลาดุกอยู่มันเปื่อยไว้บ่นี่แม่
เพื่อไม่เพื่อ
เปื่อยแล้วปลาดุกมันสุกเปื่อยแล้วครับแล้วฟักนี่ยังบ่มันเขียวๆอยู่
เพื่อ
มันสุกๆก่อนแล้วก็จะได้ผักอีตูลงแค่นั้นครับบ่เสียเอาผงชูรสเทลงไปอีก
แซ่บหรอ
แซ่บหรือบ่
อยากลูกว่า
แล้วบ่แล้วเสร็จหลายๆก็นานสุกนานเปื่อยแล้ว
น้ำหน่อย สุกแล้วมันก็ทำนี่หรอกฟักอะไรกินได้แล้วก็ไปกินได้แล้ว
บ่ ได้แล้วครับ ท้ายด้วยตูหอมๆพุดแมงลักลงไปครับ
เจ้าสิบ่ว่าเขากินแต่ผักอีตู
นี่คือเมนูครับผักอีตู
อืม
สดกับข้าวเหนียวร้อนๆ มื้อบรรยากาศฝนตกๆนี่โอ้ยสุดยอด แซ่บมากนะครับ
อืมใส่กรอกมันยัง
แม่สิมีไส้กรอกมาย่างใหม่ครับ
ย่างหมู่บ้านนี่มันบ่ได้มากิน
ผังไว้ เล็กปิ้งเพิ่นก็เลย แม่เฮ็ดกับข้าวเมื่อวานไม่มีคนมากินว่าซั่น เฮ็ดแล้วลูกบ่กินจักคนบ่แม่ อ้ายกินอยู่แม่นบ่ เรียบร้อย วางข้างบนครับ ปิ้งไส้กรอกครับพี่ เบิ่งหน้าตาครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาดูก่อน เจอกันตอนกินครับ ข้าวเช้ากัน